สูตรผม ราดไปด้วยนะครับถ้าเราไม่ราดตรงนี้รสชาติมันจะไม่เข้าเนื้อ วันนี้จะทำเมนู กับแกล้มนะครับผม กับแกล้มครับ ล้นจาน ซื้อปลาทีไรไม่ดูซึ้งไม่ดูจานที่บ้านทุกทีนะครับ ก็ชิมเลย ปลากระพงนึ่งมะนาว
อร่อยที่สุดในสามโลก
สวัสดีครับ FC และเพื่อนมังกรไฟแล้วก็เพื่อนใน Facebook นะครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับผมประกิตครับผม
หญิงค่ะ
ก็มาทำกับข้าวกับแกล้มสไตล์คนเชียร์บอล วันนี้ก็นี่เลย ได้ปลากระพงมานะครับ ก็ ทำเรียบร้อยแล้วบังเรียบร้อยทำมาจากร้านเลยนะครับผมวันนี้จะทำเมนู กับแกล้มนะครับผม กับแกล้มเน้นๆกับแกล้ม ปลากระพงนึ่งมะนาว เป็นสูตรของผมเองสูตรนี้รับประกันความอร่อยนะครับ อาจจะไม่เหมือนใครและ ไม่มีใครเหมือน แต่ก็ใกล้เคียงนะครับแต่สูตรนี้อร่อยชัวร์นะครับถ้าทำตาม ก็เหมือนเดิมครับชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจกันแล้วก็เดี๋ยวก็ไปดูเครื่องปรุงกันว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เริ่มต้นการทำกันเลยนะครับผม เครื่องปรุงก็จะมีแน่นอนปลากระพง1ตัว นะครับ แล้วก็ พริกขี้หนูสวนอันนี้ใช้30 เม็ดถ้าคนชอบเผ็ดก็มากกว่านี้ไม่เป็นไรกระเทียมจีน10 กลีบมะนาว1ลูก น้ำปลา3 ช้อนโต๊ะอันนี้เป็นต้นหอมผักชี แล้วก็เป็นน้ำตาลทราย1ช้อนชาแล้วก็อันนี้เป็นผงชูรสนะครับแล้วก็เป็นน้ำเปล่า3ช้อนโต๊ะนะครับอันนี้ก็เป็นผักรองก็จะมีผักกาดขาวกับ ตั้งโอ๋นะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนที่หมักปลานะครับสูตรผมจะหมักปลาก่อนนะครับก็มี ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะแล้วก็เป็นน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะแล้วก็นี่เป็นพริกไทยป่น1ช้อนชานะครับหมักก่อนเพื่อหอมรสชาติอร่อยนะครับผม ก็มาเริ่มหมักปลากันก่อนนะครับ ก็น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เอาพริกไทยเพิ่มความหอมไป1ช้อนชานะครับ แล้วก็ลูบไปทั่ว ก็หมักไว้15 นาที เราก็จะมาโขลกพริกขี้หนูนะครับ กับกระเทียมกระเทียมผมเอาไปบุบมาแล้วก็โขลกง่ายนะครับผม ก็โขกหยาบๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปทำน้ำราดกันเลย ก็ พริกกับกระเทียมที่โขกนะครับก็น้ำปลา3 ช้อนโต๊ะใส่ไปเลย ผงชูรส อันนี้ตามชอบนะ ผมใช้1 ช้อนชาแล้วก็น้ำตาลทรายเพิ่มความหวาน1 ช้อนชา นะครับผม แล้วก็มะนาว1 ลูก คลุกเคล้าให้เข้ากันเดี๋ยวเราก็ไปนึ่งกันเลย เราก็มานึ่งกัน เหมือนเดิม ปลาใหญ่กว่าซึ้งต้องกลายเป็นกระทะอีก นะครับต้องเป็นกระทะปลามันใหญ่กว่าซึ้งก็เอาตั้งโอรองล่างนะครับ ผักนี้เราไม่ต้องไปลองเดี๋ยวมันจะเละเราจะเอามานึ่งที่หลังอีก5 นาทีหลังจากปลาสุกแล้วนะครับผักนี้ นะครับก็วางไป เสร็จ สูตรผมไม่เหมือนกับที่อื่นที่อื่นเขาจะนึ่งไปเลย เอาน้ำจิ้มที่ทำเมื่อกี้ผมทำมาเยอะ ราดไปด้วยนะครับเพื่อให้มีรสชาติถ้าเราไม่ราดตรงนี้รสชาติมันจะไม่เข้าเนื้อ นี่คือเคล็ดลับเลย นะครับถ้าเรานึ่งปลาไปเฉยปลาจะจืดมาก แล้วก็ไปราดน้ำจิ้มที่หลังปลาไม่เข้าเนื้อละ อันนี้เราราดเป็นบางส่วน นะครับ เดี๋ยวเราก็มาราดที่หลังกันอีกทีนึงหลังจากสุกแล้วเพื่อเพิ่มรสชาติ โอเคครับ ก็นึ่งไปเลยก็เต็มที่ก็ประมาณ20 นาทีนะครับผม ก็หลังจากเรานึ่งมา20 นาทีก็สุกแล้วเราก็เอาผักลงไปนึ่งสัก3 นาทีนะครับ ถ้าเรานึ่งไปพร้อมเลยผักจะเละนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปรองล่างแล้วก็จัดจาน ครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ครบ3 นาทีแล้วก็ไปจัดจานกันเลยนะครับ หลังจากเราจัดจานเรียบร้อยนะครับ น้ำจิ้มที่เราเหลือ ก็ราดเลยราดเพิ่มเติมไป นะครับ เสร็จแล้วก็ ตกแต่งสักนิดหนึ่งนะครับให้สมชื่อ นึ่งมะนาวหน่อยนะครับผม ครับผมก็เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนู ปลากระพงนึ่งมะนาวนะครับสูตรของ มังกรไฟเข้าครัวนะครับ นี่ครับ ล้นจานเลยครับ ซื้อปลามาใหญ่เกินนะครับล้นจานไปหน่อยนะครับนี่ครับ รอไม่ได้นะครับ ต้องไปชิมกันแล้วนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับเมนู ปลากระพงนึ่งมะนาวนะครับ ล้นจาน ซื้อปลาทีไรไม่ดูซึ้งไม่ดูจานที่บ้านทุกทีนะครับ ก็ชิมเลยนะครับผมชิมกันเลย ก็เหมือนเดิมครับ การจะตกนะครับช้อนกลาง มัน เข้าเนื้อมากเลย นี่แหละ มันเป็น เคล็ดลับนะครับ คือผมมีเคล็ดลับก็คือไปดูคลิปแล้วกันว่ามันทำไมถึงเข้าเนื้ออร่อยนะครับทำยังไงนึ่งปลาให้อร่อยนะครับ มันเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือนึ่งเหมือนกันสูตรเหมือนกันแต่อร่อยออกมาไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เอามาฝาก แฟนคลับเผื่อเปิดร้านอาหารนะครับอย่างนี้ลูกค้าติดแน่นอนนะครับผมรสชาติมันเข้าเนื้อนะครับผม ก็ ชมกันแล้วถ้าถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับก็เอามาฝากกันของดีๆ ไม่อร่อยไม่เอามาฝากกันอยู่แล้วครับวันนี้ผมสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับเด็ดเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ